เต็มตลิ่งนะคะวันลอยกระทง
ก็ภายในงานก็มีการออกร้าน ค้านะคะแล้วก็ร้านขายกระทง
โรยลงมาก็ขออนุญาต บอกว่าถึงแม้ว่า
นี่คือบรรยากาศของงานลอยกระทง ของ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพราะว่าเมื่อตอนเย็นก็มีฝนตกมาเลยทำให้ผู้คนนี่ อาจจะเพิ่งเริ่มจะออกมาจากบ้านนะ ตอนนี้ผู้คนก็ทยอยเข้ามากันภายในงานเพื่อที่จะมาร่วมงานลอยกระทง
ก็เปิดไฟมาก็เพื่อความสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ
นะของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตรง
ก็ขอ
สวนรัก
เรียนประชาสัมพันธ์นะคะไปยังท่านผู้ปกครองนะคะที่พาบุตรหลานมา
จัดขึ้นของโดยของสำนักงานของเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ
ใน ประเพณีลอยกระทงนะคะถ้าลูกหลานตัวเล็กๆนะคะ ลูกหลานตัวเล็กๆก็เขียนชื่อนะคะเขียนเขียนชื่อผู้ปกครองนะคะพร้อมหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยใส่ไปในกระเป๋าด้วยนะคะ
ก็หลายๆที่ก็คงก็มีงานลอยกระทงเช่นกันนะครับเกิดขึ้นมาประจำทุกปีนะฮะกระทง
เด็กๆเนี่ย นะคะขอขออนุญาตกลับเวทีตรงนี้นะคะเพื่อที่จะได้เข้าสู่ช่วงพิธีเปิดการจัดงานนะคะท่านผอ.
เนี่ยฮะกระทงมีหลากหลายท่านเลือกนะฮะ
กศ ก็ ดำเนินการ นะคะแล้วก็ในส่วนของการที่พาลูกหลานไปเดินที่ริมตลิ่งนะคะในในในการที่จะไปลอยกระทงนะคะเทศบาลเราก็ได้
ตรงนี้ก็จะมีการแสดง ตรงหน้าเวที
จุดตะเกียงไว้ให้เป็นแนวนะคะเพื่อความสวยงามนะคะจริงๆเนี่ยเราจะ
ศรีประไทยสำราญ ตรงนี้ก็จะมีการออก
ใส่เป็นราวไฟ ปิงปองนะคะแต่ก็เกรงเรื่องของความปลอดภัยนะคะอาจจะเกิดกระแสไฟฟ้าได้นะคะเราก็จึงได้
เดี๋ยวเราเดิน ลัดไปตรงนี้เลย
ประยุกต์มาเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศงานสืบสานประเพณีลอยกระทงของเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะก็ดูลูกหลานกันด้วยนะคะในส่วนของเราเองเนี่ยเราก็ได้ประสานงานแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะเจ้าหน้าที่จาก
นี่นะครับผู้คน เข้ามาร่วมงานก็เริ่มจะเยอะขึ้นแล้วฮะ
ตำรวจจราจรนะคะรวมถึงพนักงานเทศกิจของเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะแล้วก็ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลเมืองสุรินทร์ของเรานะคะที่ดูแล แล้วก็ในเรื่องของ นะคะรวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้รับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาทำมาที่งานลอยกระทงของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่วัดชุมพล นี่เป็นกระทง นะฮะ ก็วันนี้เมื่อเย็นเมื่อกี้ก็มีฝนตก ฝนตกก็ทำให้ผู้คนก็บางบางตาไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้ว
ก็ทางด้าน ทางทิศเหนือทางด้านด้านสัตว์ นะไฟจะ ไม่ติดนะ ที่หนึ่งก็คือก็คือความสว่างไสวและความปลอดภัยในการที่จะลอยกระทงนะครับช่างไฟนะครับช่างไฟนะครับ
นี่ก็เป็นกระทงวัดชุมพลสุทาวาส ก็ตามศรัทธาที่ท่าน นะครับ ตามศรัทธาเลยนะครับ กระทง ทำได้หลากหลายสวยงามมากครับ
ก็
ก็บรรยากาศของหน้าวัดชุมพลก็ประมาณนี้นะครับ
ช่วงที่ ของ ให้มี
เพราะว่ามีฝนตก ก็ผู้คนก็ค่อยๆทยอยเข้ามานะครับ มาร่วมงานลอยกระทงตรงนี้ก็เดินมาข้างในของวัดชุมพลนะครับ
ด้วยนะครับเรียนด้วยนะ ก็ช่างไฟนะครับอยู่ที่ไหนครับไฟด่วนนะครับ
ก็มีการสอยดาว
ขอบคุณมากๆนะครับในโอกาสนี้นะ
เดี๋ยวเราไปดูการสอยดาวสักนิดหนึ่งนะครับ
ก็ ช่างไฟเราก็หลายท่านนะหน้าตาก็เรียกว่ามีความเข้มแข็งในการที่จะมาดูแลเรื่องไฟนะครับ ครับแล้วก็มาพูดต่อนะว่าถามว่าเธอทำบุญด้วยอะไรจะไม่ได้ รางวัลนู้นรางวัลนี้นะครับนี่ครับนี่คือสิ่งที่ ต้มคำว่าบุญนั้น เป็นคำตอบที่บอกว่า ฉันก็ตักบาตรทุกเช้าฉันก็ ดูแลพ่อดูแลแม่ แก่แล้วฉันก็ดูแลครอบครัว
โหของสอยดาวเยอะมากเลยครับ นี่คือบรรยากาศของงานลอยกระทง
นะคะวันลอยกระทงแล้ว วันนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ ขออภัยสามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะก็เป็นวันทางต่างประเทศเขาบอกว่าเป็นวันฮาโลวีนแปลว่าอะไรพี่คุณหมูนะคะอ่า
ส่วนด้านหน้าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมลานเวทีกิจกรรมนะครับ ก็
ค่ะในส่วนของ โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ก็เตรียมความพร้อมนะคะที่จะมาแสดง
บรรยากาศ Anan นี่ก็เป็น
กันนะคะซึ่ง
ลานแสดงในกิจกรรม
สถานศึกษาที่
ภายในงานลอยกระทงนะครับ
เราได้ เชิญไว้นะคะ
ตรงนี้ก็เป็นการจัดงานลอยกระทงประจำปี สองห้าหกสาม ของเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ ที่หน้าเวที
ลอยฟ้าก็มีสี่ให้ หนึ่งสิบสี่ไฟฟ้า แต่ท่านใดที่ยังไม่ได้ส่งเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เอาติดที่
ตรงนี้ก็พาท่านผู้มาที่
ต
วัดพริหมสุรินทร์
ด ต้นพระป่านะครับเป็นพระป่าลอยฟ้านะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
เรามาเที่ยวที่วัดพรหมสุรินทร์ต่อนะครับ
เดี๋ยวจะได้พาทุกท่านได้กล่าวคำถวายแล้วก็อธิษฐานนะครับเดี๋ยวรอให้
ลอยกระทง
ทาง คณะพุทธศาสนิกชนนะได้มาร่วมกันติดกันเยอะๆก่อนเดี๋ยวจะพากล่าวคำถวายพระป่า นะซึ่งเป็นพระป่าลอยฟ้านะครับ นะในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ การทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ทำบุญแล้วก็ ร่วมกันสร้างถาวรวัตถุนะครับจตุปัจจัยส่วนนี้ก็จะนำไปแปรสภาพ
ก็ที่วัดพรหมสุรินทร์ก็มีการจัดงานลอยกระทง
นะให้เป็น นะก็เรียกว่า บุญของเราแปรส่ภาพนะให้เป็น
ที สระหน้าวัด พรหมสุรินทร์นะครับ
ค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะที่ หลวงพ่อกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ไม่ว่าจะเป็น
ผู้คนก็มา
ซุ้มประตูใหญ่
เที่ยวกัน
แล้วก็
นะมา
กำแพง
ลอยกระทง
ซึ่งเป็นรั้วรอบขอบชิดของวัด
นี่ก็มาลอยกระทงกันนะครับ
แล้วก็ศาลาการเปรียญ นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นปัจจัยในการทนุบำรุง ในส่วนของค่าน้ำค่าไฟของวัด ทนุบำรุงพระภิกษุสามเณรนะที่จำพรรษาอยู่ที่วัดพรหมสุรินทร์ซึ่งมีอยู่จำนวนมากนะครับท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะ ทำบุญ บริจาคก็ขอเรียนเชิญได้นะครับติดต่อสอบถาม ไปยังคณะกรรมการที่อำนวยความสะดวก ให้กับทุกท่านอยู่ทางด้าน เป็นกองอำนวยการได้เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ มีความประสงค์อยากจะร่วมทำบุญ ตอนนี้กองอำนวยการบุญ ได้เปิดทำการแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศของหน้าวัดพรหมสุรินทร์นะครับที่งานลอยกระทง
เปิดทำการให้ ท่านผู้ใจบุญท่านผู้ใหญ่
ประจำปี
ผู้ใจบุญ
นะฮะ
ผู้ใหญ่ผู้ใจดี ท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับ เมื่อมาถึง สถานลานบุญแล้ว ยังไม่ได้ร่วมกัน บริจาค
ที่เราไปจากอนุสาวรีย์เราก็มาที่วัดพรหมสุรินทร์ต่อ
สละทรัพย์ ซึ่งเป็น
นี่ครับบรรยากาศของ
ทรัพย์ภายนอกนะครับ
หน้าวัดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ
ให้เกิดเป็นทรัพย์ ภายในหรือเรียกว่าอริยทรัพย์นะครับ ทรัพย์นี้จะติดตามตัวเราไปเหมือนเงา ท่านสังเกตดูให้ดีนะครับเวลาเราไปที่ใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นกลางค่ำกลางคืน หรือว่ากลางวันจะมีเงา